เอามาละเว้ยมาละว่ะเพื่อนๆเอธิโอเปียตอนที่สามละผ่านมาถึงได้ไงว่าไม่คิดว่าจะตัดมาถึง อี พี สามนะนึกว่าจะล้มเลิกไปละและ อี พี เนี้ยติชาจะพาทุกคนไปที่ทะเลเกลือเว้ยทะเลเกลือแบบยิ่งใหญ่สุดลูกหูลูกตาเลยของที่เนี่ยมันจะอยู่ที่เมือง hamadella เพราะว่าเราอ่ะจะต้องมาพักที่นี่ก่อนที่เราจะไปจุดต่ำสุดของโลกจุดที่ร้อนที่สุดของโลกเลยซึ่งมันจะอยู่คลิปถัดไปยังไงก็ฝากเพื่อนๆดูให้จบด้วยนะจ๊ะพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย
Morning ค่ะ วันที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้ว ชีสออมเล็ตวันที่เก้ากรกฎาคมนะคะ กรกฎาคมสระผมกันหน้าธนาคารไปเลย
วันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ค่อนข้างนั่งรถที่จะทรหดเลยอะวันๆนั่งแต่รถอะเอางี้ดีกว่าปวดก้นกันไปแปดวันอะเพราะว่าวันนี้ออกจากเมืองลาลิเบล่าเนี่ยเราจะต้องขับไปที่เซเมล่าซึ่งใน map เนี่ยบอกประมาณเจ็ดชั่วโมงครึ่งแต่มันไม่เป็นความจริงหรอกเพราะทางแม่งแย่มากจำได้ว่านั่งไปประมาณแม่งสิบชั่วโมงกว่าจะถึง
อ่ะอย่างเงี้ยให้เขาไปเลยมั้ยโอเคสถานที่แวะฉี่สวยมาก ตอนนี้มาแวะฉี่ค่ะ <laughs> มีลา มีอะไรด้วยอ่ะ มีกวางกวาง
ที่นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าจะไม่มีห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำอยู่ทุกที่ค่ะบอกปุ๊บจอดปั๊บขี้ปั๊บเยี่ยวปุ๊บ
ขนมปังน้องๆไปแล้วนะคะ ขนมปังที่เก็บมาจากโรงแรม
ส่วนมากเวลาแบบเด็กๆที่เจอตามเมืองตามอะไรที่เราไปอย่างเงี้ยเขายากจนก็จริงอะแต่เขาไม่ได้แบบมีท่าทีที่จะแบบจะมาขโมยหรือจะมาอะไรอย่างเงี้ยเขาค่อนข้างน่ารักเลยนะในแต่ละคนอะก็ถ้ามีอะไรอะก็ช่วยแบ่งปันเขาไปเนาะอย่างเรามีขนมขนมอะตอนนั้นอะแจกไปเกือบหมดเลย <laughs> จนไม่มีจะกินเองอะโคตรตลกเลยตอนที่เราอยากจะกินใช่ป่ะเฮ้ยเราแจกไปหมดแล้วนี่หว่าก็คือนั่งเหงาเหงาหิวหิวอยู่ในรถอะเพราะฉะนั้นถ้ามีก็ให้แต่พอดีนะคะอย่าปล่อยให้ตัวเองหิว
วันนี้เราจะออกจากลาลิเบล่าเพื่อไปเมืองซาเมรานะคะ เมืองหลักที่จะต่อไปขึ้นไปดูภูเขาไฟเออร์ตาเล่ แต่ตอนนี้เราจะแวะกินข้าวกันก่อนที่เมืองเวลดิยานะคะ ได้ grilled fish with rice นะคะ
ถ่ายวิดีโอป่ะ
โอ้แน่น น่ากลัวมาก
นี้มาแวะซื้อเสบียงนะคะเนื่องจากว่าต่อไปเนี่ยจะไม่มีร้านค้าอะไรแบบนี้อีกแล้ว
ดูสิ จะเอาเหรอ ตอนเมื่อกี้คือทางอ่ะ bumpy มากเลย พอเรากินข้าวเสร็จเขาบอกว่าทางที่จะไปต่อไปที่จะถึงซาเมล่าเนี่ยอีกประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ยจะเป็นถนนที่ดีมากแล้ว โอเค เราจะมาดูกันว่าดีของเขาคือเหมือนกับเราไหม
ได้โปรดสังเกตข้างทางของประเทศเขาเพื่อนๆ มันมีอะไรอยู่ตรงนี้บ้าง ช่วยบอกฉันทีสิ่งมีชีวิตยังอยู่ไม่ได้เลย ฉันมาทำอะไรที่นี่ แล้วนี่อิทิชาก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะมีอะไรข้างหน้ารออยู่ มันก็คิดแค่ว่าเฮ้ยมันเป็นประเทศที่ร้อนแหละ เราก็คงจะอยู่ได้ละมั้ง คนเอธิโอเปียยังอยู่ได้เลย ยังไม่รู้ซะแล้วว่าอะไรรออยู่
ในที่สุดแล้วก็มาถึงโรงแรมจนได้นะคะ ที่ซาเมล่านั่งรถประมาณสิบกว่าชั่วโมง โรงแรมคือใหญ่มาก เหนื่อยมาก ขณะนี้ที่เมืองเซเมล่าค่ะ อากาศประมาณ สี่สิบ องศา โอ้โห ร้อนมาก มันแบบมันแห้งแล้งสุดๆหน้าก็คือเยิ้ม พรุ่งนี้เราจะไปขึ้นภูเขาไฟกันนะคะ ดูว่าจะถึง ห้าสิบ องศาไหม มันเป็นตึกๆนะคะ ของเรา เก้าหนึ่งห้า upstairs nine one five ขึ้นมาอีก โอ้ยเหนื่อย ถึงที่พักแล้วค่ะ แต่มันยังไม่มีไฟนะ ไฟเนี่ยจะมาประมาณหกโมงครึ่ง น้ำก็ไม่มี เพราะว่าน้ำเนี่ยก็คือใช้ไฟในการแบบเอาน้ำมาที่ห้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแอร์ ไม่รู้ว่าแอร์จะใช้ได้ไหม กระจกก็แตก แอร์ก็ไม่รู้ว่าใช้ได้ไหม เห็นกันเนาะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังไม่มีไฟอย่างที่บอกนะคะ หกโมงครึ่งไฟจะมา จะถ้าสมมติไฟไม่มาทางหลวงนี่ไม่ส่งมาให้ก็คือ เขาจะใช้ generator หรือว่าเครื่องปั่นไฟเพื่อให้เราได้ใช้นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงก็รอดู
แล้วประตูห้องดิฉันเป็นอะไรไม่รู้ปิดไม่ได้ค่ะ
หรือว่ามันต้องกระแทกข้างนอกเอามาแล้ว ไฟดับค่ะ อีกแล้ว
แล้วประเทศทางแอฟริกาคือไฟดับเป็นอันดับต้นๆเป็นปัญหาระดับชาติค่ะ
ไม่ได้มา happy birthday นะคะ ไม่ว่าชาตินี้ชาติใดทางเดินกลับโรงแรม สุดยอดไปเลย ไม่มีแม้กระทั่งไฟหนึ่งดวง ไฟติดแล้วค่ะ แอร์ก็มีนะคะ แต่มันก็ไม่ค่อยเย็นเลยอะ เอางี้นะ ขอละ ไหว้เลย อย่าดับนะ คุยกันก่อนรู้เรื่องนะ นอนคนเดียว อย่าดับนะ โอเคนะ โอเค รีบอาบน้ำก่อนดีกว่า อาบน้ำเสร็จก็ต้องมานั่งกังวลนะคะ ก็คือไม่ใช่ห้องคุณแล้วคุณเคาะทำไม พวกเอธิโอเปียมันมาเคาะประตูทำให้เราตื่นเต้นนอนไม่หลับแล้วเนี่ยเนี่ยได้ยินเสียงมันคุยปะไม่เป็นไรไม่รู้นะคุยดังอย่างเงี้ย ทั้งคืนทุกคืนเลยพวกคนที่เนี่ยคุยดังมาก
ไฟดับอีกแล้ว เอาเหอะ ดับอีกแล้วจ้ะ ไม่ได้นอนเลย
น้ำไหลแล้วซึ้งใจมากนะคะ เช้าวันถัดมานะคะ ก็ลากกระเป๋ามาละ เดี๋ยววันนี้จะต้องไปนอนแคมป์สองคืน แคมป์ไม่ได้อาบน้ำสองคืน เดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไง นั่งแต่งหน้าก่อน ไปเที่ยวแบบนี้ก็ต้องสวยนะคะ
ขอคุยเรื่องอาหารหน่อยเหอะ มันเป็นอะไรที่เหมือนจะกินได้แต่มันก็กินไม่ได้ แล้วแป้งลูๆเปรี้ยวๆเนี่ย คือมาทุกวัน เป็นอาหารประจำชาติของเขาจริง
มาอีกแล้วจ้า แป้งลูลู
ๆ นี่คนขับของเราก็กำลังเตรียมน้ำเตรียมของเตรียมอะไรอย่างเงี้ยใส่รถไปใส่ไปให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าเราจะไปด้วยกันสองคืนเลยอะเริ่มออกเดินทางสู่ความเมืองวังอันไกลโพ้น
แวะฉี่ค่ะ กลางเมืองที่ร้อนที่สุดในโลก โอ้ ตายได้ไหม เอ้ย
เออเหมือนครั้งที่เราติดค้างจาก อี พี ที่แล้วอะอยากเล่าเรื่องตรงนี้นิดนึงก็คือทำไมคนเอธิโอเปียเนี่ยถึงไม่ค่อยชอบคนอิตาลีเพราะเขาเคยเกิดสงครามเว้ยสงครามอิตาลีเอบิสซิเนียมีสองครั้งเลยนะครั้งแรกเนี่ยอิตาลีพยายามที่จะยึดเอธิโอเปียมาเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิก็คือล่าอาณานิคมนี่แหละแต่เอธิโอเปียเนี่ยได้รับการสนับสนุนทางอาวุธจากฝรั่งเศสอังกฤษและรัสเซียก็เลยทำให้เอธิโอเปียเนี่ยชนะสงครามซึ่งยุทธการอัดวาเนี่ยเป็นจุดสำคัญที่ชี้ขาดถึงผลของสงครามทั้งหมดที่ผ่านมาเลยแต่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 อิตาลีเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ค่ะเขาก็จะมาตีต่อก็เรียกเป็นสงครามอิตาลีเอบิสซิเนียครั้งที่สองอีกสงครามครั้งเนี้ยมันเกิดขึ้นจากความปรารถนาอย่างแรงกล้าของมุสโสโลนีในการสร้างจักรวรรดิโรมันขึ้นมาใหม่ซึ่งดินแดนของจักรวรรดิที่มุสโสโลนีต้องการครอบครองเนี่ยคือบริเวณรอบชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็ตอนเหนือของทวีปแอฟริกาซึ่งสงครามครั้งเนี้ยอิตาลีต้องการที่จะล้างอายความพ่ายแพ้ครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดกับเอธิโอเปียในครั้งที่แล้วใช่ปะอิตาลีอ่ะเขารู้สึกว่าเขาเสื่อมเสียเกียรติภูมิเป็นอย่างยิ่งจากในสงครามครั้งที่หนึ่งทีเนี้ยมุสโสโลนีเขาก็เลยให้คำสัญญาแก่ชาวอิตาลีเลยว่าเขาจะต้องได้แผ่นดินภายใต้ดวงตะวันนี้มาก็เป็นช่วงที่สอดคล้องกับการขยายอาณานิคมครั้งใหม่อะไรอย่างเงี้ย
กินอาหารนะคะที่อาฟีล่าเลคเดี๋ยวให้ดูสภาพร้านอาหาร ถึงแล้วนะคะ ร้านอาหาร local โอ้โห จะกินได้ไหมเนี่ย
ดูสภาพร้านอาหารก่อนตอนนี้เหมือนสงครามโลกครั้งที่สามอยู่นะอะย่อมย่อมสารภาพเลยว่าตอนแรกคิดว่ากินไม่ได้ยังไงก็กินไม่ได้คือคิดว่ามีขายอยู่สองเมนูไม่กินดินก็กินทรายอะบ้าเหรอ
อย่างน้อยๆก็มีโค้กนะคะ ไม่รู้จะให้กินอะไรอ่ะ คือไม่น่ากินอะไรได้เลยอ่ะ ดูแล้วแบบน่ากลัวมากเลย
ตอนนั้นนะคือหิวมากเพราะว่าเดินทางมาก็ค่อนข้างไกลเนาะแล้วก็เราก็ต้องการอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์อะแต่ในความเป็นจริงมันมักจะไม่เหมือนความคิดที่เราได้คือข้าวราดซอสมะเขือเทศไม่มีเนื้อสัตว์สักชิ้น
แพะเพอก็มาข้าวมาแล้วค่ะ เป็นข้าวกับซอส เดี๋ยวจะลองชิมว่าเป็นไง เหมือนซอสสปาเกตตี้ของซอสมะเขือเทศอะกับราดบนข้าว กินได้อะคือดาว driver ที่เรากินนะคะ
แอบไปขอดูเขาจะป้อนเราด้วยอะ
อืม อืม อร่อย โอ้ sorry นะ อืม
แกดูเขากินดิเขาก็กินมันกินแซ่บอยู่เด้อแต่อีเมนูนี้จะบอกว่าอร่อยมากเลยนะต้องไปลองอ่ะที่มือเขาอร่อยมากเอาจ้าเพื่อนๆ save หน้าร้านไปเลยไปตามกินกันตาม location ไปเลยจ้า
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ อยู่ตรง Lake Afrera อากาศประมาณ feel like สี่สิบห้า องศา คือมันไม่มีอะไรเลยอะแต่ว่าแพะที่กินไม่รู้ว่าแพะหรือแกะเนื้อที่กินเมื่อกี้อร่อยมาก แบบนิ่มเลยที่เขากินกัน แต่ว่าที่เราต้องกินข้าวราดซอสมะเขือเทศเพราะว่าไกด์ของเราเป็น vegetarian นะคะ ก็คือเขาไม่กินเนื้อสัตว์กับไข่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาสั่งมาก็คือไม่มีเนื้อสัตว์เลยในแต่ละวัน
เขาเคร่งศาสนาอย่างที่บอกนั่นแหละเขา fasting อยู่วิวข้างทางมันช่างไม่มีอะไรเลยเนาะคือมันจะไม่มีอะไรแบบไม่มีอะไรอย่างนี้ได้ยังไงวะเออแล้วเราก็นั่งทนดูอยู่อย่างเงี้ยไปตั้งหลายชั่วโมงทั้งขรุขระทั้งอะไรแต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตมากเลยอะใครจะคิดว่าครั้งหนึ่งเราจะได้ไปเหยียบเอธิโอเปียวะ
นี่เหมือนจะเป็นลาวาของ volcano เขาบอกอันที่อยู่ข้างหลังไม่ใช่นี่ behind อีกอันหนึ่ง ประมาณ เก้าสิบ ปีที่แล้วทำให้ลาวาก็เป็นแผงอย่างนี้
สภาพลาวาบนถนนนี้คือน่ากลัวมากคือฉันอยู่ในประเทศอะไรนี่มันแบบเหมือนประตูสู่นรกอะ
โอ้ พายุทราย ร้อนมากเพื่อนๆ มันเป็นหิน lava rock อะที่ออกมาจากแบบภูเขาไฟ คือมันร้อนแบบร้อนมากตอนเนี้ย
เอ๊ะแล้วทิชาได้บอกไปยังวะว่าทิชาจะไปไหน คือวันนี้จะต้องนั่งรถจากโรงแรมเซเมราใช่ปะไอโรงแรมนั่นแหละที่น้ำก็ไม่ค่อยไหลไฟก็ดับอยู่นั่นนะเออ เราจะนั่งไปที่ hamadella เพื่อไปนอนแคร่อะนอนแคร่ไม่ใช่แบบสวยๆนะ เดี๋ยวให้ดู คือเราจะไปนอนตรงนี้เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับดัลโล เป็นจุดที่ต่ำสุดที่ร้อนที่สุดคือไม่มีอะไรสามารถอยู่ได้อะ อ่ะเพื่อนเอ๋ยก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะคะว่าทางนี่มันเป็นอย่างไรแล้วเราเข้ามาทำไมตรงเนี้ยคือยังงงอยู่เลย อ่ะเพื่อนๆดูวิวกันไปนะดูกันให้หนำใจแล้วจะบอกว่าสิ่งที่เราจะนอนอ่ะคือแคร่เหมือนคนที่เขานอนตรงนี้เลยค่ะคือเหมือนกับว่าเรานอนกันแค่ข้ามฝั่งถนนน่ะแต่เรานอนใกล้กันมากเลยนะคือแค่ข้ามถนนมาก็เจอกันแล้วอ่ะเนี่ยแหละค่ะแคร่ห้าดาวที่เราใฝ่ฝัน <laughs> และคืออยู่บ้านก็ดีอยู่แล้วดีอยู่แล้วเออแต่อยากผจญภัย โปรแกรมวันนี้เรายังไม่หมด เราจะต้องไปดูทะเลเกลือก่อนนะคะ ซึ่งทะเลเกลือที่เนี่ยเขาจะเรียกว่า Salt Lake of the Danakil Depression ถ้ากล่าวถึงภูมิภาคอันห่างไกลห่างไกลออกมาของเอธิโอเปียเนี่ย มันจะมีทะเลสาบน้ำเค็มอยู่สองแห่งที่เป็นแหล่งสำคัญสำคัญ คือทะเลสาบอาเฟราแล้วก็ทะเลสาบ Karum ซึ่งไอทะเลสาบอาเฟรามันจะเป็นทะเลสาบที่มีน้ำ มันเกิดจากแผ่นดินไหวครั้งยิ่งใหญ่ แล้วก็ภูเขาไฟระเบิดกันต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย รอยเว้ามันก็บุ๋มลงไปแล้วก็เติมเต็มด้วยน้ำ กลายเป็นทะเลสาบที่เราจะเห็น น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะที่จะไป ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทะเลสาบเนี้ยเหมือนได้ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของคนท้องถิ่นที่เนี่ย และกลายเป็นหนึ่งในเหมืองเกลือที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ทะเลสาบอาเฟราเนี่ยจะไม่เหมือนทะเลสาบ Karum ที่เรากำลังจะไปกันนะคะ ทะเลสาบอาเฟราสามารถว่ายน้ำได้ และความเข้มข้นของเกลือเนี่ยมันทำให้ตัวเราลอยได้เหมือนทะเลสาบเดดซีที่จอร์แดนเลย และแล้วเราก็เดินทางมาถึงทะเลสาบ Karum กันจนได้นะคะ
นั่งรถมาประมาณ แปดเก้า ชั่วโมงนะคะ จากเมืองที่เราอยู่ใช่ไหมเซเมล่า เราจะขึ้นมาที่แถวๆดันโลตรงเนี้ยมันเขียนว่าเป็นดานาคิว Salt Lake หรือทะเลเกลือนะคะ คือทางมาจากในคลิปอะคือมายากมากเลยนะ แล้วตอนนี้อากาศร้อนร้อนแบบร้อนสุดๆ คือน่าจะประมาณ ห้าสิบ องศาได้ แต่ว่ามันก็นะมาแล้วเจอทะเลเกลือแบบนี้ ก็โอเค อยู่ค่ะ
เพื่อนๆเห็นไหมว่าทะเลเกลือเนี้ยมันขาวมากเลยเนาะแล้วก็กว้างไกลออกไปสุดลูกหูลูกตาเลย คือเขาตั้งอยู่ที่ราบต่ำ หนึ่งร้อยสิบห้า เมตรต่ำกว่าระดับน้ำทะเล เพราะว่ากันว่านะในอดีตบริเวณแห่งเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของทะเลแดงหรือว่า Red Sea เขาสันนิษฐานว่าแถวเนี้ยมีภูเขาไฟระเบิดทำให้มีลาวาเนี่ยไหลออกมา แล้วก็ปิดช่องทางการเชื่อมต่อระหว่างทะเลแดงกับที่แห่งนี้ เมื่อถูกปิดการเชื่อมต่อ พวกแร่ธาตุพวกเกลือในน้ำทะเลเนี่ยจะตกผลึกเป็นชั้นๆทำให้มีการสะสมเป็นแผ่นเกลือขนาดใหญ่อย่างที่เห็นเนี่ย ตรงเนี้ยมันหนาลงไปใต้พื้นนะตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า เมตรถึง สิบ เมตรเลยนะ บางจุดของทะเลเกลือก็มีน้ำอยู่บนผิวด้วย ความสูงน่าจะไม่เกินสัก สิบ เซนติเมตรอะคือเดินก็พอได้ท่วมข้อเท้าอยู่แหละ ดูพระอาทิตย์กำลังตกสิ
เราจะมาไอ้เกลือดีกว่า หืม เค็มเค็มมาก
ปกติตรงเนี้ยเขาจะมีคาราวานอูฐเขาจะเดินเพื่อขนเกลือไปเนาะเป็น signature ของแถวนี้เลยแต่ว่าตอนที่ชาไปชาไม่เห็นสักอูฐเลยอะซึ่งอุตสาหกรรมหลักๆในเขตทะเลทรายดานาคิลแห่งเนี้ยสรุปได้เลยว่าคือการทำเหมืองเกลือนั่นเองเขามีชื่อเสียงมากเลยนะเพราะว่ายังใช้การขนส่งโดยคาราวานอูฐเท่านั้นต้องมาเห็นที่เนี่ยแต่ว่าที่ชาไม่เห็นคาราวานอูฐเลยไม่เห็นเลยแล้วเหมืองเกลือที่เนี่ยก็คือเรียกว่า Asebo Salt Mine นะคะอยู่ที่เนี่ยแหละประเทศที่แห้งแล้งที่สุดแห่งหนึ่งบนผืนโลกแห่งนี้แล้วเขาเชื่อกันว่ายังมีเกลือมากกว่า สองร้อยเก้าสิบ ล้านตันหลงเหลืออยู่ที่นี่ คือมันต้องเค็มขนาดไหนอะ สองร้อยเก้าสิบ ล้านตัน อ่ะ พี่คนขับรถเมื่อไหร่จะหยุดคุยกัน กลับกันเถอะ อยากกลับแล้ว แม้ว่าที่ห่างไกลตรงเนี้ยมันจะมีที่เที่ยวอย่างดันโล จุดที่ต่ำและร้อนที่สุดในโลก ซึ่งจะพาไปคลิปหน้า แล้วก็ภูเขาไฟเออร์ตาเล่ ซึ่งจะพาไปคลิปหน้าหน้าเฮ้ยฝากกดติดตามกันหน่อยนะ เฮ้ยขอร้องแต่จุดมุ่งหมายที่เป็น Salt Lake อันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับสิ่งที่คุณจะต้องมา คุณจะต้องมาดูให้เห็นกับตา แล้วรู้สึกให้เห็นกับผิวว่าขนคุณจะลุกมากแค่ไหนในอากาศ ห้าสิบ กว่าองศา เอางี้นะ ตอนที่ไปเที่ยวอ่ะ คุณไม่สามารถที่จะอยู่ภายใต้แสงตะวันบนเหมืองเกลือตรงนั้นนะได้นานเกินกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ นาที อันนี้พนันได้เลย เพราะว่าร้อนมาก มันไม่สามารถที่จะอยู่ได้อะ มันไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ตรงนั้นค่ะ และในบัดนี้มันกำลังจะถึงเวลาที่คุณจะต้องเผชิญสิ่งที่คุณไม่อยากเผชิญ แทมเทแทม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 เท
กลับมาที่ค่ายแคมป์เรียกเลยดีอ่ะสิ่งที่เราจะนอนที่ที่เราจะนอนกันนะคะ ตรงนี้ มันมีที่เราผ่านมาก็เป็นคล้ายๆหมู่บ้านที่เขาอยู่กันอะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเรานอนอะไรกัน แต่ก็ยังดีกว่าเช้า
เอาดูเอา มันเป็นแคร่อย่างเงี้ยแหละค่ะคุณผู้ชม แล้วมันอากาศมันร้อนมาก คือลมร้อนปะทะหน้าตลอดเวลา
เขากำลังจัดฟูกให้เราอยู่ มานอนตรงนี้ เป็นตาเศร้า
คุณพี่ก็เลือกฟูกเอาได้เลยจ้า เพราะแต่ละอันมันก็ไม่ได้ซักมาประมาณสามล้านปีละ และพวกไกด์กับ driver ของเราอ่ะ คนขับของเราก็นอนตรงนี้นะ นอนข้างกันเลย
เขาจะเอารถมาบังให้เรานะ ล้างหน้าแล้วค่ะตอนนี้ จำลองการนอนบนแคร่ เขาเลื่อนรถมากันลมให้นะคะ ไม่รู้จะหลับหรือเปล่า มันร้อนมาก กินข้าวจ้า What kind of soup? เช็ดหน้าเรียบร้อยค่ะ กินประทังชีวิต รสชาติโอเคนะคะ ทำร้อนๆ Main dish ค่ะ เหมือนมะเขือยาวกับทูน่า อร่อยมากอ๋อจ้า ขออนุญาตลาไปนอนก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าจะนอนหลับไหม ใช่ดู
และนี่คือผ้าปูที่ทิชาเลือกค่ะ จริงๆไม่ใช่ของเราเองนะ คือน่าจะผ่านมาหลายมือแล้วมันก็ไม่เคยซักเลยอ่ะ มันจะนอนเรียงกันไปอย่างเงี้ยเลยอ่ะ ทั้งไกด์ทั้งเราแล้วก็คนขับ
ต้องแค่แต่แต่ดวงดาวเยอะมากเลย ไม่รู้จะนอนหลับไหมมันยังร้อนอยู่เลยอะ <sighs>
และทิชาก็แอบถ่ายหน้าตัวเองมานะ คือแดงมากๆ เพราะมันร้อนมากประมาณ ห้าสิบ องศา คือนอนไม่หลับเลยจริงๆ แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือดาวล้านดวงตะการตาจริงๆค่ะ นี่ขนาดถ่ายจาก iPhone โง่ๆนะ ก็คือยังสวยมาก มันแบบมันมืดมากๆจนดาวขึ้นครบทุกดวงในจักรวาลค่ะ ลาแล้วสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย
ไปค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปดันโลนะคะ จุดที่ต่ำแล้วก็ร้อนที่สุด เอ๊ะหายใจไม่ออก
ไปค่ะเพื่อนๆ พร้อมกันหรือยังที่จะเดินทางไปยังสถานที่ที่มีอุณหภูมิกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียส พื้นที่ที่เต็มไปด้วยความแล้งและเกลือ บ่อน้ำที่เต็มไปด้วยแก๊สพิษ ไม่มีพืชและต้นไม้สีเขียวที่สามารถเติบโตบนพื้นที่แห่งนี้ได้เลย แถมภูเขาไฟเนี่ยยังปะทุอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือแอ่งภูเขาไฟดานาคิลหรือดาโลที่เรากำลังจะไปในคลิปหน้า ติดตามไว้เลยค่ะ มันเหมือนพื้นที่บนดาวดวงอื่นที่ไม่ใช่โลกของเรา ได้ชื่อว่าเป็นสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดในโลก แล้วกูจะไปทำไมวะนี่
แบบสวยมากเลยอะคุ้มที่เดินมา มาเอธิโอเปียต้องมานะคะ เพื่อนๆดูดิ
และจะพาเพื่อนๆไปดูอีกด้วยว่าไอ้บ่อน้ำธรรมชาติเนี้ย บ่อน้ำเค็มเนี่ย ที่มันตั้งอยู่อันเดียวบนโลกตรงเนี้ย มันลอยได้จริงไหม แล้วเราได้ไปลองมาด้วยนะ Anyways เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย ติดตามด้วยเด้อ